สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนพี่น้องจ๋า ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา Easy Simple but yummy <laughs> มาพี่น้องจ๋า มากินข้าวกับต้มปลาพี่น้อง ปลาไน โอ้โห พี่น้อง ต้มบักใหญ่เลย ยกบ่ไหวจ้ะ มาจ้า วันนี้ก็มีแจ่ว แจ่วพริกตาแดงนั่นแหละพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียว sticky rice เอามาหลายคักพี่น้อง ปานสิกินเบิด พี่น้อง ต้มปลาไนโตบักใหญ่มาจ้ะมา หิวข้าวแล้วจ้า อุ้ย มันฮ้อน เย็นไปเนาะ ซีมมึงดู อันนี้ต้มไอ้เครื่องสำเร็จแล้วจ้ะ นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง ลูกข่อยประจำพี่น้อง เป็นตาน้อยเท่าใหญ่ <laughs> ผู้ใดเป็น FC พันธุ์แท้สิรู้จักลาเต้เลยพี่น้อง มาพี่น้องจ๋า ว่าแต่สวัสดี ยากโลด <laughs> มาจ้า โอ้ย เบิ่ง อันนี้ก้างสิหลายจักหน่อยเด้พี่น้อง เบิ่ง สุรดาจะบั้งมาแบบนี้เนาะจ้ะ มาเลยจ้า อันทุบบักพริกสดใส่นำพี่น้องจ๋า โอ้โห ดู โพดโพ โพดโพก้างพร้อมเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ ดูนี่ ดูนี่ ถ้าเบิ่งดูมันสิได้กินง่ายบ่มื้อนี้ เก็บก้างอยู่นี่พี่น้อง โอ้โห ดู <laughs> โอ้ย Big whole fish ต้มยำ ต้มเบิดโตเลยพี่น้องจ๋า เนื้อหวาน ในขณะอัดคลิป ฝนก็เทลงมาพี่น้อง แต่ว่าใส่พริกเผานิดนึง มันจะออกหวานๆ แต่บ่ต้องใส่ดีกว่า <laughs> พริกเผา อันว่าจะให้มันเป็นสีสัน ว่าซั่นว่า เบิ่ง เบิ่ง ก้างใหญ่คัก โตใหญ่ก้างใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งนี่ กินก็ระวังเอา บ่ต้องใส่หยังพี่น้อง ต้มแต่มันเพียวๆ เลย บ่แม่นต้มแต่มัน ต้มแต่ปลา <laughs> ต้มแต่ปลาเพียวๆ เบิ่งดู โอ้โห โอ้โห นะ บอกว่าจะปีน จะปีน แล้วบอกว่าจะพลิก ดูนี่ซะก่อน โตมันกินยากว่าติพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ดูสิ ดูสิ บิ๊กบึ้ม โอ้โห ว่ามันอ้วน ว่ามันอ้วน <laughs> ว่ามันอ้วน ปลาไข่จ้า ดูนี่ ดูนี่ โอ้โห นำเสนอ นี่ โอ้โห บิ๊กบึ้ม โอ้ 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 อยากจะอ้างหลายก็ได้ ดู โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว เอาแจ่วลงดู หวานนั่น หวานพริกเผา อื้อหือ ว่ามันปลาอ้วน ปลาไข่นะจ๊ะ บักแตงมาสองหน่วย <laughs> กลางโพดโพ โตใหญ่กลางใหญ่ อื้อหือ กินยากก็กินคือเก่าล่ะพี่น้อง ข้าวก็หัวกะนึ่ง เม็ดหญ้าหลายหลาย นาสมัยใหม่ นาสมัยใหม่ใช้รถเกี่ยว เอา ขออนุญาตจูบหัวมึงดู อื้อหือ เนื้อเปื่อยจนว่าแล้ว แต่ว่าอันไข่ยังบ่ทันได้แข็งอยู่พี่น้อง วางใส่พาข้าวนี่ล่ะ อื้อหือ ดูสิ ตา ไฮไลท์คือตา ดูดหัวปลาเบิดไปแล้วนาทีหนึ่ง อื้อหือ มาแค่หัวปลา ตามไปด้วยสมองปลา ตาปลา สิโมงกำบ่ได้พี่น้อง ก้าง น้ำก็สินัวนัวพี่น้อง น้ำมัน เครื่องต้มยำสำเร็จรูปนะ ถ้าเฮาอยากเผ็ด อยากส้ม อยากนัวเพิ่มอีกพี่น้อง เลิศ เลิศมาก กินข้าวก็ไปเดือดร้อนกกลิ้นพี่น้องเอ้ย ยำแซ่บๆ เนี่ย เคยยำบ่พี่น้อง ลิ้นกับแข้วมันเป็นเขาบ่ถืกกันเลย เงือดคัก กั้ง บ่ถืก บ่ถืกกัน หยำเท่าใดถืกแต่ลิ้น คักแน่ เนื้อเปื่อยจนว่าไข่ยังบ่ทันได้แข็งอยู่ ทันได้แข็งเบิด ยังบ่แข็ง 100% นะ แต่สุกอยู่ แต่สุรดามักแบบแข็งๆ แก่นสองเงาอะนะ เอาล่ะพี่น้อง จัก 10 นาที 11 นาทีก็พอ กินแล้วแซวหนีคือเก่าพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมสุรดานะคะ พี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าจ้า คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้องจ๋า Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you. Bye bye, my friend. Be good. Take care. Bye bye.